ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ One Bangkok หน่อยค่ะ สุดยอดมากๆ
โอ้โห ยังไม่จบครับยังไม่หมดครับทุกคน
โอ้
บนยอดตึกของเรา
ไปอีกไปอีก
มากันที่ต่างๆนะ โอ้โห
โอ้ ใจเต้นรัวเลยอะ
พวกเราทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ One Bangkok โอ้คุณพนนท์ครับ
เย้ ต้องบอกว่าเป็นความสุขของคนที่นี่เลยนะคะ ที่ One Bangkok มอบให้
จัดเต็มมากๆฮะ ผมบอกได้เลยว่าผมไปเขาดาวมาหลายที่มากๆที่นี่คืออลังการที่สุดทุกคนว่าไง โอเคฮะ
ให้คุณปนดอวยพรปีใหม่สักเล็กน้อยได้ไหมคะสำหรับปีใหม่นี้เริ่มต้นเชิญเลยค่ะ ได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ One Bangkok ขอ Happy New Year 2025 กับพวกเราทุกคนครับ ขอให้เป็นปีที่พวกเราจะมีความสุข ความสำเร็จ และสมหวังไปด้วยกันทุกๆอย่างครับ และ One Bangkok เชื่อว่าเราจะเป็นส่วนเล็กๆที่จะเติมเต็มความสุขให้ทุกๆคนไปตลอดปีแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
Yeah.
เย้
And next, let's move on to คุณจูนี่
ครับ
So could you please share some New Year wishes for all your fans here?
I want to see you guys more often, and obviously with JB as well. And it was such an honor to be here again, my favorite place to be, and happy, happy New Year. Thank you so much.
And what about you, JB?
아,
Your turn, your turn.
네. Happy New Year. 아, 정말, 네, 처음 해보는 거라서, 네, 너무 재밌고요. 신기하고, 그렇습니다. <laughs>
คือผมไม่เคยมางานอะไรแบบนี้เลย แล้วมันรู้สึกแปลกตาแล้วก็สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ต่อมาสาวสวยของเรา
น้องโบกี้ไลออนเชิญครับ
제가 처 음 을 여기서 해서 참 다행입니다. 네.
คือผมโชคดีมากครับที่เป็นครั้งแรกของผมที่นี่ครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ฝากถามให้หน่อยได้ไหมฮะว่าพลุของเราอลังการไหมครับ
오늘 폭죽 어떠셨나요?
어, 일단 저 처음 보는 거라서 네, 너무 신기했고요. 입이 다물어지질 않았습니다. 네.
คือก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าผมไม่เคยดูอะไรแบบนี้เลยอะครับ ก็พอดูแล้วก็รู้สึกว่าคืออ้าปากค้างหรือปิดปากไม่ได้เลยครับ
เออ ปิดปากไม่ได้เลย น่ารักอ่ะ
โอเค อ่ะ มาทางฝั่งของศิลปินไทยของเราบ้างนะครับนะฮะน้องโบกี้ไลออนครับอวยพรปีใหม่ครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ก็ ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีเอาใหม่ ดีใจมากๆที่ปีนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาเขาน์ดาวน์ร่วมกับทุกคนในปี 2025 นี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีและสวยงามของทุกคนนะคะ
โบกี้ไลออน
อ่ะต้าอูบ้างต้าอู
ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอบคุณทาง One Bangkok นะครับที่จัดงานปีนี้ขึ้นมานะครับ ก็ผมเชื่อว่าปีนี้นะครับจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ไม่ใช่แค่ของผมที่เป็นศิลปินด้วย แต่ว่าจะเป็นคนดูแฟนคลับนะครับ หรือว่าลูกค้าทุกท่านที่มา celebrate ที่นี่ฮะหวังว่าปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าจดจำในการก้าวข้ามปี 24 ไปปี 25 ครับ กับ One Bangkok กับพวกเราครับ
เย้ ออฟโรดค่ะ
ครับอยากจะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยครับ จริงๆต้องขอบคุณทาง One Bangkok มากเลยครับ เพราะว่าจัดงานยิ่งใหญ่มาก อย่างที่พี่เขาบอกก็คือผมอะ มันอลังการมากเลยครับ อยู่ท่ามกลางแบบว่าในเมืองอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เห็นพลุแล้วก็มาเขาน์ดาวน์ร่วมกับทุกคน ก็หวังว่าจะเปิดปีแบบปังๆ 2025 เหมือนที่ One Bangkok วันนี้ครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
โอเค เอาล่ะนะครับและนี่คือคำอวยพรนะครับจากเหล่าผู้บริหารและก็ศิลปินของเราทุกคนนะครับพวกเราทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับผู้บริหารและศิลปินทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
ขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ Happy New Year อีกรอบ
ขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณคุณปนดด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้โห
ต้องบอกว่าเป็นความสุขแรกของปีนี้ที่ทุกคนได้รับไปจาก
นี่
One Bangkok เลยนะคะ
ครับโอเคฮะเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับพักผ่อนด้านล่างก่อนได้เลย